สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดีมวันนี้เราจะมาปั้นดินน้ำมันกันใช่ไหมครับ
ะ
ใช่แล
ใช่แล้
ววันนี้เราจะปั้น
้ว
Day 17 กันค่ะ
Day 17เหรอ เจ้า Day 17นี่มันเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ปะ
ใช่ ใช่
เฮ้ยมันเป็นแม่
เป็นแม่ของหนอนสะพาน
อ๋อ เป็นแม่ของหนอนสะพาน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เป็นแม่
พี่เคยเห็นอยู่มันจะเป็นตัวสีดำตัวใหญ่ๆใช่ปะ
ใช่ตัวดำจะใหญ่
แล้วมันจะมีลูกเป็นหนอนสะพานตอนมันยืน
แล้วทำไมลูกมันไม่เห็นเหมือนแม่มันเลยอ่ะ
มันเป็นตัวอ่อนไงมันคลอด
อ๋
เออ
เป็นสีขาวแล้วมันก็
อ
ทำไม
จะกลายเป็นสีดำ
แม่เป็นสีดำ
ยังเป็นเบบีไง ก็เหมือนคนเราอะถึงแม้ว่าเราจะตัวดำใช่ไหมแต่เกิดมาแล้วก็ต้องตัวขาว
พี่แล้วพ่อหนอนสะพานคือใครอ่ะ
อ๋อ แล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้นั่นแหละ
ให้พี่โทรถามไหมเดี๋ยวเราลองปั้นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราถามเขาดู
โอเค
ว่าพ่อเขาคือใคร
ทุกวันนี้เขายังตามหาอยู่ไม่รู้ว่าใครเป็นแม่ของหนอนสะพาน เอ้ยใครเป็นพ่อของหนอนสะพาน
เออ
นี่ระหว่างปั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายกติกาก่อน เราจะปั้น Day 17 กัน 2 ตัวนะครับ คือตัวแรกคือตัว original ที่เป็นสีดำล้วนๆเลย แล้วก็อีกตัวเนี่ยอนุญาตให้ปั้นด้วยสีอะไรก็ได้นะ ที่คิดว่ามันจะเป็น Day 17 ที่น่ารักที่สุด แล้วออกมาสวยที่สุด โอเคปะ
เอ
ได้ค่ะ
ดีมทำไมมันถึงมีชื่อว่า Day 17 ล่ะ
เขาอาจจะเกิดวันที่17ก็ได้
เหรอ คิดเหมือนพี่เลย
<laughs> เออ
มันเกิดวันที่
ว่าไหม
17 แล้วมีเหตุผลอื่นไหมพึ่ง หรือว่ามันมีอายุ 17 วันเงี้ยเหรอ
ไม่ติมว่ามันอาจจะมีลูกตอนอายุ17ก็ได้
เออ
อ๋อมีลูกเร็วเหรอ
มีลูกเร็วเลยเป็นกลายเป็น Day 17
พี่แต่หนูอยากรู้ว่าใครคือพ่อ
พี่ก็ยังข้องใจว่าใครคือพ่อของหนอนสะพาน
เออเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราปั้นเสร็จเดี๋ยวเราลองถามดูเผื่อเขาจะตอบเราได้ว่าใครเป็นพ่อ
โอเค นี่พี่ไอก็ทำขาหน้าแล้วนะครับ
ใช่ค่ะนะ
โอ้ไวมาก ตัวนี้คิดไว้แล้วว่าต้องปั้นไวนะครับ เพราะไวจริงๆ ดีมจะเอาเป็ดจริงๆใช่ไหม
มันไม่รู้สึกมันไม่ค่อยเหมือนอะ
พึ่งปั้นฮิปโปเหรอ
เพิ่งกำลังลอกเพื่อนอยู่ว่าจะทำยังไง
อ๋อกำลังมองดีมอยู่ แต่ดีมกับไอซ์เอ้ย
ดีไม่บอกหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเขาเหลือแต่หนวดแล้วนะ
ได้อยู่นะ
ทำไมของเราปั้นไม่ได้วะพึ่ง พึ่งทำไมของเราปั้นไม่ได้อะ
พี่ไม่แปลกใจเลยที่เด็กมาท้าแข่งกับดีม เขาเห็นฝีมือการปั้นของดีมแล้ว มีน้องๆมาท้าแข่งกับพี่ดีมนะครับ
น้องๆบอกว่าปั้นสวยกว่าพี่ดีมแน่นอน
พี่ดีมบอกว่าพี่ดีมก็คิดว่าพี่ดีมปั้นสู้ไม่ได้แน่นอน พี่ดีมไม่ขอแข่งด้วย
เอาใหม่
พึ่งยังไม่เริ่มเลยอ่ะเขาไปกันถึงไหนแล้วเนี่ย
ขาไม่เท่ากันโอ้ย
เอ้า ขาหลุดแล้ว
ขาไม่เท่ากันอะของดีมไม่เหมือน Day 17เลยอะ
Day 11
เออเหมือนเป็ดมากกว่า
เพิ่งมาเครียดกับตัวเนี้ยเหรอ
หลังจากที่เขาลอกพี่ไอซ์มาแล้วเขาก็พอจะรู้ แล้วว่าเขาต้องทำยังไงต่อ
นี่ โอ้แป๊บเดียวนะครับ ไอ้นี่ได้รางวัลทำเร็วไปเลย ขึ้นหนวดอันที่3แล้วอ่ะ
ของไอสวยอะ
ทำไมไอต้องปั้นสวยอะ เกิดความอิจฉา
พี่ว่าไอเขาเริ่มต้นถูกอ่ะ มันเลยทำให้มันสวย
แล้วหนูเริ่มต้นไม่ถูกยังไง
อะไรเนี่ย มันเล่นโยคะทำไม
เพิ่งไปเรียนมาใหม่นะเพิ่ง
พี่ดีหมูดูของพี่เถอะ
พี่ว่าของพี่
อะไร เนี่ยไม่ใช่แล้วตัวแบบเนี้ย
ไม่ มันเหมือนไดโนเสาร์ย้อนยุคของดีมอะ
เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงโหนี่ถ้ามีหนวดหน่อยก็ได้อยู่นะ
ก็พอได้
นี่ถ้ามีฟันนี่คือไดโนเสาร์เลยนะ โอเค
โอ
โอเค
้ ได้แล้วใช่ไหม รู้หลักแล้ว นี่
ดูพี่ดีผมพี่ดี
ปล่อยพี่ดิมเป็นเหมือนเป็ดไปตัวเดียวพอ
นี่ก็เป็นหนอนสะพานไงพึ่ง
โอ้ยแป๊บเดียวไอซ์จะเสร็จแล้วนะครับแป๊บเดียว
หูยไอจะเสร็จแล้วอ่ะดิมว่าเราต้องส่งไอไปแข่งชิงแชมป์น้ำมันแล้ว
จริง
ส่งไอซ์ไปแข่งกับน้องๆที่ท้าเรามาดีกว่าดิมเพราะเราไปเองน่าจะสู้ไม่ได้
เออใช่ส่งไอไปดีกว่า นี่ไง Day 17
โอ้โห
พี่ดี
ขาลอยด้วย ขาไม่เท่ากัน
ขาเตอด้วย
ขา
โอ้โห ตอนนี้นะครับของไอซ์เสร็จแล้วเหรอ
ใช่นี่ไงหนวด
อ๋อตัวแรกเสร็จแล้วนะครับไอซ์ต้องปั้นอีกตัวนะที่เป็นตัวสี
ได้ สีแดงไหม
แล้วแต่เลยจะเอาเป็นสีเดียวหรือว่าเป็นสีลุ้ง
เอาสีแดงก็ได้
two-tone อะไรก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวหนูจะเอาหนวดเป็นสีลุง
ลองดูพี่อยากรู้ว่าถ้า Day 17เนี่ยเขาเป็นสีอื่นจะสวยเปล่า
ได้เลย
นี่
ขาของดิมมันยาวไปอ่ะพี่
โอ้ยพี่ดินทำไมตัวป้อมขนาดนั้นนะ
คนอื่นเขายังไปไม่ถึงไหนกันเลยไอซ์เสร็จแล้ว ของดีมยังมีปัญหากับขาอยู่เลย
ไม่แต่มันก็ต้องยาวประมาณเนี้ย
เหมือนอูฐเลย
มันอุ่น ของพี่พึ่งนะครับก็ขึ้นมาแล้วที่หนวด1เส้นนะครับนี่ Day 17ที่โดนรถทับมา <laughs> ตัวแบนๆ
พี่ดี
ของพี่ดีมยังมีปัญหากับตัวอยู่เลย
ยืนได้แล้วนี่
พี่ดีมันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อันนี้เหมือนเต่าขายาวพี่ดิม
เมื่อกี้เป็ดตอนนี้เป็นเต่าแล้ว มีหลังโป่งๆด้วย
อ๋อหลังมันต้องตรงเหรอ
อย่างน้อยหนูก็ไม่ขี้เหร่ที่สุด
<laughs>
มึงเพิ่งรู้ได้ไงว่าผมพี่จะขี้เหร่ที่สุด
รอปั้นเสร็จก่อน
เราอะมาแข่งกันดีกว่าสองคนอะ เราอะมาแข่งกันดีกว่าสองคน
เอาสองคนนี้เขาท้ากันแข่งแล้วนะครับหลังจากที่รู้ว่าสู้พี่ไอซ์ไม่ได้ก็มาท้ากันเองแล้ว
โอ้ยฮะ ความรักความเมตตา
พี่ดี
เหมือนอยู่นะคนเราต้องให้กำลังใจตัวเอง
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้พี่ดีมจะขึ้นตัวที่2แล้วนะครับจะเอาสีอะไรสีอะไรดี
สีน้ำเงินก็ได้ค่ะ
สีน้ำเงินเหรอเอาสีที่ชอบเลยนี่พึ่งเขาเอ้ยพึ่งทำเหมือนไอซ์ตอนแรกเลยอ่ะ
อุ้ยไม่เหมือนไม่ได้ลอก
เหมือนเลย
ไม่ได้ลอกเลย
ไม่ได้ลอก
เหมือนเป๊ะนี่น้ำมันกี่ก้อนอ่ะพึ่ง
สองค่ะ
โอเคสองก้อนเนาะ
ตามสูตรนะ
ทำไมมันสั้นมันโหดมันอะไรก็ไม่รู้
ทำไมมันยากมันเย็นขนาดนี้
ไอ้ใช้น้ำมันกี่ก้อนอะ
สองก้อน
จริงเหรอ
ไอ้หลอกเนี่ยไอ้เริ่มหลอกแล้วเนี่ย
เป็นแบบ
สีรุ้งสีรุ้ง
mix and match
รูปทำลายสมาธิคนอื่นอีกแล้วเนี่ย
ของผู้ต่อสู้
โอ้โหตัวเองวะเนี่ย นี่ของพี่พึ่งนะครับขาหน้าเป็นสีเหลืองกำลังใส่ขาหน้าแล้วตัวนี้เร็วกว่าตัวเมื่อกี้มากเลย
ใช่เพราะว่าเราได้เทคนิคนะคะ
ได้เทคนิคนะครับรู้เทคนิคแล้วนี่ของพี่ดีมนะครับกำลังแบ่งอยู่
พี่ดินตัวที่เราไม่ทำอย่างนี้
พี่ลอกเพื่อนมา
พี่ลอกเพื่อนมาถ้าเราพูดเงี้ยปุ๊บจบ
เนาะจบเนาะ
คนอื่นก็แซวไม่ได้
เราต้องยอมรับนะว่าเราลอกเพื่อน
ของไอซ์เป็นหนวดสีม่วงเหรอ
จะทำหนวดเป็นสีรุ้งพี่นะ
อ๋อหนวดหลายๆสีใช่
ใช่
ระวังนะ
ระวังทำไมอ่ะ
ระวังเพื่อนลอก
<laughs>
ของพึ่งเอาหนวดเป็นสีชมพูเหรอ
สีชมพูหวานหวาน้
โอ เป็น Day 17สายหวานนะครับตัวนี้ก็แบบเขียวเหลืองชมพู เดี๋ยวรอดูว่าออกมาเป็นไงของใครจะสวยที่สุด นี่นะครับของพี่พึ่งก็เสร็จแล้วนะโอ้โหหนวดสีชมพูด้วยเป็นธีมอะไรนะเลเก้สกาเหรอ
ใช่ ใช่เป็นเลเก้สกา
ดูของพี่ดีมนะครับขาไม่เท่ากันหรือเปล่า
ใช่ค่ะไม่เท่ากัน แบ่งดินน้ำมันไม่เท่ากันนะ
ตัวนี้มันง่ายไปได้ไงเนี่ยดีมถึงมีปัญหาเนี่ย
ใช่
ตัวยากๆนี่ทำสวยตลอด
ตัวยากๆนี่ทำดีจัง
ใหม่
นี่ของพี่ไอซ์นะครับ
ดึงขาให้เท่ากัน
เสร็จแล
Day 7 หนวดสีรุ้ง
้ ว หนวดสีรุ้งขาสีชมพู
ตอนนี้ก็รอพี่ดีมนะรอพี่ดีมคนเดียวเลย
พี่ดิมคนดีคนเดิมคนเดียวตลอด
ถึงจะทำไม่สวยเหมือนเดิมแต่ก็ยังช้าเหมือนเดิม เสร็จคนสุดท้ายเหมือนเดิม
<laughs> ได้แล้ว
ไหน
นี่ไงขาเท่ากันแล้ว
นี่คือขาเหรอ
ใช่ เนี่ยแหละ Day 17เวอร์ชันนี้ต้องแบบนี้
เอางี้เลยเหรอ
เอางี้แหละ
นี่คือดีมตั้งใจว่าจะปั้นให้มันไม่เหมือนใช่ไหม
ใช่ตั้งใจปั้น
ตั้งใจปั้นในแบบของตัวเองนะครับ
ตั้งใจในแบบของตัวเองค่ะ
สองตัวของดีมนี่ถ้าให้พี่ตัดสินใจว่าแข่งกันนี่พี่ตัดสินใจไม่ถูกเลยเนี่ย
จริงเหรอตัวไหนชนะ
ตัวไหนสวยกว่ากันเนี่ย
พี่ว่าตัวไหน
ถึงก็ต้องมีลังเลอ่ะกรรมการ
<laughs>
แบบต้องคิดหนักอ่ะ นี่ตอนนี้นะครับก็ปั้นเสร็จกันแล้วทั้ง3ตัวนะมาดูกันทีละคนเลยนี่ของพี่พึ่งนะครับ
ใช่
Day 17นี่อันนี้เป็นตัวแม่
อันนี้เป็นตัวพ่อ
อันนี้ที่เราให้ปั้นมาคือเราตั้งใจว่าจะปั้นเป็นตัวพ่อนะครับเพราะเราตาม่หาพ่อของเขาไม่ได้เราก็ต้องสร้างพ่อของเขาขึ้นมาดูพ่อของพี่ดีมนี่มีหนวดด้วย
ใช
เป็นไง
โอ้โห
โหดป่ะ
หนวดแบบบางระจันเฮ้ย
ดูแขนดูแขนด้วย
หนวดไม่ตรงนะ
เออไม่ต้องหรอ
นี่หนวดต้องอย่างนี้
อันนี้มาจากยุคกรุงศรีอยุธยา
โอ้โห
ไปฆ่าศึกมารบชนะมาแล้วเนี่ย
ไปรบชนะมานะครับนี่
โหดมากพ่อ
อันนี้เป็นพ่อแล้วก็แม่นะครับแม่ก็ตัวใหญ่ๆหน่อย
อันนี้แม่
แม่ขายาวมากพี่นะ
แล้วก็ลูกนะครับหนอนสะพานที่เราปั้นไว้ก็
แม่อะแต่ก่อนเป็นนางแบบแต่ว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวเลยอ้วน
อ๋อ พอมีลูกแล้วก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวใช่ไหม
โอ้ยหนวดร่วง
อุ้ย หนวดหลุด
เอาไว้บนหัวแทนแล้วกัน
มาดูที่ของพี่ไอซ์บ้างนะครับ นี่ ตัวแม่นะครับโอ้โห
อันนี้ตัวแม่
มันเหมือนทั้งแม่ทั้งลูก
ถือว่าเหมือนที่สุด
เหมือนมากเลยอ่ะ
แล้วก็นี่ตัวพ่อเขาไปเจอพ่อแล้วเขาเจอหนวดที่เป็นสีรุ้งเขาชอบเลย
ตัวพ่อ ใช่ตกปิงรัก
ใช่ หลงรักที่หนวดเลยเนี่ย
หนวดสีลุง
นี่แล้วก็
แต่ดิมว่าดิมก็หลงรักเหมือนกันดิมว่าจะไปจีบเขาเนี่ย
ตัวลูก
อย่านะ
เธอ เราไม่ชอบบางระจันคนนี้เลยอ่ะเราขอมาอยู่กับเธอได้ไหม
เธอหลงรักหนวดสีรุ้งของเราเหรอ
เหมือนเราจะมีลูกหน้าตาที่เหมือนแบบนี้น่ะดูลูกฉันสิ ลูกฉันไม่เหมือนเลยอ่ะฉันอยากได้ลูกที่หน้าเหมือนอย่างนี้บ้างอ่ะเธอมาเป็นแฟนกับเราไหม คลิปนี้นะคะพวกเราก็ปั้น Day 17 กันค่ะนี่ก็คือเป็นพ่อแม่ของหนอนสะพานนะคะของพี่ดีมของพี่ไอซ์ของพี่พึ่งนะคะถ้าน้องคนไหนชอบคลิปปั้นดินน้ำมันอีกก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราเยอะนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย